ตี 2:45 ค่ะลิเวอร์พูลที่เจอกับบอร์นมัธนะคะคู่นี้โอ้โหฝนตกพายุเข้าทางตอนแบบฝั่งใต้ของประเทศอังกฤษเมื่อวานนี้ค่ะลมแรงมากนะก็ลิเวอร์พูลเองก็นำไปก่อนจากกักโป
อืม
แต่ว่า
โอ้ดูไงการพาดหัวนี่คือบอกเลยว่าทีมไหน world class ไง ว่าชนะแต่ยาน่ายิงเยอะกว่า
ดูเนี่ยคุณดูเห็นฝนปะเนี่ยเห็นฝนตกปะเนี่ยที่มันเป็นคลื่นๆเนี่ยค่ะ
โอ้โหลมแรงเลย
ลมแรงมากนะคะแล้วก็ฝนตกหนักมากคือ
น่ากลัวมากอังกฤษถ้าลมแบบนี้
เป็นกักโปยิงก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นจัสตินไคเวิร์ดก็มาหม่งตีเสมอให้เป็น 1-1 นะคะแล้วก็หลังจากนั้นนูเยสยิงสวยมากคุณผู้ชมเป็น 2-1 ค่ะก็
อืม ชุดใหญ่ไหม ผสม
ผสม
เหมือนกัน
แต่ก็มีชุดมีแบบมีผู้เล่นตัวหลักๆลงเหมือนกัน
ครับ
นะคะก็ จบเกมด้วยสกอร์นี้นี่อันนี้ลูก 2-1 ป่ะ
โอ้โหลูกโปรดเลยนะทำบ่อยมากตอนเบนฟิก้า
โอ้เป็นไงล่ะ สวยป่ะ โอ้ยิงสวยมากนะก็หลังเกมค่ะคลอปเองก็บอกว่าก็จริงๆลิเวอร์พูลเองก็น่าจะยิงเยอะกว่านี้แต่เรื่องของสภาพอากาศมันเลวร้ายมากแต่ลูกที่เสียเนี่ยก็ ไม่ควรเสีย แต่ว่าลมมันแรงแล้วก็ทำให้เล่นยากกันทั้งสองฝั่งนะคะแล้วจบเกมรู้ไหมว่าจริงๆลิเวอร์พูลอ่ะจะต้องบินกลับ ปรากฏว่า flight อ่ะ cancel
อ้าวเพราะลมแรงนี่เหรอ
ลมใช่พายุเข้าเลยพายุน่าจำชื่อพายุไม่ได้ช่วงนี้อังกฤษพายุเข้าบ่อยนะ2 อาทิตย์ก่อนที่จะไปก็พายุเข้า
อ๋อเหรอฮะ
ใช่แต่ว่าเนี่ยอันนี้คือพายุเข้าทางฝั่งแล้วบอร์นมัธเนี่ยกลับไปลิเวอร์พูลเนี่ยใช้เวลาประมาณรถโค้ชน่าจะ5 ชั่วโมง
ไหนอธิบายให้คน เบิกเนตรหน่อยได้ไหมว่าอังกฤษเนี่ยฝนตกอยู่แล้วลมแรงพายุเข้าจะหนักแค่ไหน
คือเขาจะอย่างนี้ฝนตกมันตก
โปรยๆ
ปรอยๆตกแบบตกน่ารำคาญตกเป็นแบบบางทีก็ตกเป็นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งตกทั้งวันฟ้าครึ้มๆแต่ว่าถ้าพายุเข้าอะค่ะเขาจะมีเตือนเลยสีเหลืองสีแดง
ตกทั้งวัน อือฮึ
อย่างตอนนี้นะไปรอบที่แล้วอะพายุเข้าฝั่งสกอตแลนด์ฝั่งมาทางแบบ
ภาคเหนือ
ทางเหนือฝั่ง อธิบายไม่ถูกอะ
แบล็กเบิร์นพวกนั้นอ่ะ
ฝั่งนั้นอะเพราะฉะนั้นสกอตแลนด์น้ำท่วมนี่คือเป็นเมืองไทยเลย ขับจากลอนดอนขึ้นไปอย่างเงี้ย
น้ำรอการระบาย
น้ำรอการระบายเหมือนบ้านเราเลยค่ะคือน้ำท่วมแล้วเขาก็จะแบบแต่อังกฤษน้ำท่วมทีคือรถไฟบางที่ก็วิ่งไม่ได้หยุด
ครับ หยุด
flight cancel อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเวลาหนักหนักจริงๆ
อืม
คือไปเคยเจอแบบที่ห้ามออกจากบ้านอะ
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งไปปีที่แล้วมั้ง
เซ็งเลย
เจอแบบห้ามออกจากบ้านเพราะลมแบบสามารถพัดอะไรก็ได้มาแล้วมีคนเสียชีวิตเพราะว่ามีวัตถุปลิวมาโดนหัว
แรงๆอ๋ออู้
อย่างนี้เลยอะ
เพราะมัน
ใช่เวลาพายุมาเขาแรงจริงก็ปรากฏว่าเนี่ยพายุเข้าอีกแล้วก็นั่งรถโค้ชกลับ
แรงมาก ก็ ถ้าเราเปรียบไปก็คล้ายๆกับเวลาเราไปยืนอยู่บนทะเล
5ชั่วโมง ใช่เพราะจริงๆอังกฤษเขาก็เป็นเกาะนะถูกป่ะ
ชายฝั่ง เป็นเกาะ
เวลาเจอพวกแบบคลื่นลมมรสุมอะไรอย่างงี้ก็หนักเหมือนกัน
ทะเลแล้ว
อ่ะก็มาดูผลประกบคู่กันนะคะเรียบร้อยอยากจะตีมือคนจับเหมือนกันนะว่าดูสิ
ตกไปทั้งแมนยูแล้วก็โอ้โห เจอเวสต์แฮมแหมเล่นในบ้าน
เนี่ย อันล่างสุดเนี่ยคุณพอร์ตเวลกับมิดเดิลสโบรเดี๋ยวไปเจอกันเนี่ย
อ๋อ ถ้า
เอ็นดูไหม
ถือว่าตัด พรีเมียร์ลีกให้ไงเอาทีมใดทีมหนึ่งโอ้โหเชลซีหนักกว่าอีก
เอ็นดูไหม เชลซีนะเจอนิวคาสเซิลค่ะลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมเอเวอร์ตันฟูแลมแล้วก็เนี่ยพอร์ตเวลเจอกับมิดเดิลสโบรอันนี้เป็นรอบ8ทีมสุดท้ายของคาราบาวคัพซึ่ง
พอๆกัน ครับ
เขาคาดการณ์กันว่าน่าจะแข่งกันช่วงก่อน Boxing Day ปะก่อน week คริสต์มาสอะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ถ้าหาตั๋วได้นี่อาจจะได้ดูลิเวอร์พูลเวสต์แฮม เผื่อมีอะไรมาฝาก
อืม ครับ
นะเพราะว่าแดงเดือด 17ลิเวอร์พูลเวสต์แฮมน่าจะ 19 10 19 20 แถวๆนั้น
19หรือ 20 นะ 20น่าจะ3วัน
ค่ะ